สวัสดีค่ะ วันนี้ทาโร่ก็มาอยู่นอกบ้านนะคะ ตามทุ่งนา มีพ่อควานแล้วก็น้องรีวายนะคะ น้องหมาอีกหนึ่งตัว มาด้วยนะคะ แล้วก็แม่ควานนะคะ วันนี้น้องมาอยู่นอกบ้านนะคะ อยู่ตามทุ่งนา เราก็จะเอาน้องนะคะ กลับเข้าบ้านนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เย็นแล้วนะคะ ตกเย็นแล้ว ลมแรงมากๆเลยนะคะ เข้าสู่อากาศหนาวแล้วนะคะ ที่บ้านทาโร่นะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ เข้าสู่อากาศหนาวแล้วนะคะ เอาทาโร่เข้าบ้านนะคะ ได้พาน้องออกเดินออกกำลังกายนะคะ มาอยู่ตามธรรมชาติอยู่นอกบ้านนะคะ กับทุ่งนาแล้วก็ต้นไม้ ต้นมะม่วงนะคะ ทาโร่ก็เดินออกมาแล้วนะคะ ทุ่งนานาข้าวนะคะ กำลังออกรวง บางที่ก็เจอน้ำท่วมนะคะ น้ำที่แม่น้ำชี ตอนนี้ก็ไหลมาถึงนี้แล้วนะคะ ทาโร่ก็เดินมาแล้วนะคะ หล่อมากเลยนะคะ ทาโร่ วันนี้ก็คือไปอยู่ป่าทั้งวันเลยนะคะ ใช้ชีวิตอยู่แบบในป่านะคะ ป่าข้าว สวัสดีครับนายทาโร่ ครับผมนายเร็ว ครับผมนะคะ มีเด็กกลัวช้าง <laughs> มีเด็กแอบข้างหลังนะคะ กลัวช้าง ไปเลยครับพี่ทาโร่เข้าบ้านกันเลยนะคะ เข้าบ้านกันเลย หลังจากที่ทาโร่ไปอยู่ป่านะคะ ทั้งวันเลยนะคะ วันนี้เราก็เอาน้องเข้าบ้านนะคะ กินหญ้าตามทางไปเรื่อยๆนะคะ เดินกินหญ้าตามทางไปเรื่อยๆนะคะ ทาโร่ ได้เดินได้ออกกำลังกายนะคะ ได้ไปอยู่ข้างนอกนะคะ น้องก็เดินมาใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ กินหญ้าตามทางมาเรื่อยๆนะคะ ทาโร่ วันนี้ก็คือไม่ได้อาบน้ำนะคะ เพราะว่าอากาศหนาว น้องช้างเราก็หนาวนะคะ รอมาดื่มน้ำสายยางนะคะ อยู่ที่บ้านเลยนะคะ เขาก็กินหญ้า ขนาดเอาหญ้าเหน็บงายังหล่อเลยครับ พ่อควานไปฉีดวัคซีนมานะคะ มีอาการที่ป่วยไข้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ท้องเสียนิดหน่อยนะคะ พาทาโร่เข้าบ้านวันนี้ มีอาการที่เป็นไข้ มีไข้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ท้องเสีย กินหญ้าตามทางเรื่อยๆครับ นาข้าวตอนนี้ก็คือถูกน้ำท่วมนะคะ เก็บเกี่ยวก็คือต้องพายเรือเกี่ยวกัน ไปเลยครับ อากาศหนาวลมแรงนะคะ ทาโร่ก็เลยไม่ได้ไปอาบน้ำวันนี้ เรามาดื่มน้ำที่บ้านเลยนะคะ ดอกไม้ทาโร่ ไปเลยครับ อันนี้ก็ถึงบ้านน้องแล้วนะคะ รอบบ้านทาโร่ก็คือ <laughs> ดอกไม้เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าคุณยายทาโร่ชอบปลูกดอกไม้นะคะ ชอบปลูกดอกไม้ อันนี้ก็เป็นอาหารของน้องนะคะ สับปะรดนะคะ ดอกไม้สีเหลือง น้องก็เตรียมที่จะดื่มน้ำนะคะ แล้วก็ล้างดินนิดหน่อยนะคะ เพราะอากาศหนาวนะคะ เปิดน้ำสายยางให้น้องนะคะ ดึง น้องก็จับไปแล้วนะคะ พร้อมที่จะดื่ม แต่ว่าปากยังเคี้ยวหญ้าอยู่ <laughs> ปากน้องยังเคี้ยวหญ้าอยู่นะคะ อร่อยใหญ่เลยใช่ไหมทาโร่ พอก่อนน้องเตรียมที่จะลงนะคะ พอก่อนน้องก็ลงมาแล้วนะคะ ทาโร่ดื่มน้ำ เขาก็จะจับสายยางนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำจากสายยางนะคะ อากาศหนาว อากาศเย็นนะคะ ดื่มน้ำสดชื่นเลยครับ ดื่มน้ำอิ่มแล้วนะคะ อิ่มแล้วก็เอาสายยางออกเลยนะคะ อิ่มแล้วก็เอาสายยางออกเลยทาโร่ น้องก็จะหาหญ้าทานนะคะ
มาเลยมา มา
เขาก็จะหาทานหญ้านะคะ
ถอยมา
ดื่มน้ำเสร็จนะคะ พ่อควานก็อาบน้ำให้น้องนะคะ เย็นสดชื่นเย็นสบายเลยนะคะ ล้างตัวล้างโคลนล้างดินออกนะคะ ทาโร่ก็คือแบบว่ามีคนคอยอาบน้ำให้นะคะ <laughs> เขาก็ใช้งวงของเขากินหญ้านะคะ ใช้งวงของเขากินหญ้า ดึงหญ้ามาทานนะคะ มีคนคอยอาบน้ำให้โล่ด้วยนะคะ โล่ก็แบบสบายเลยนะคะ สดชื่นเลยใช่ไหมทาโร่ รู้สึกสดชื่นไปกับทาโร่เลยนะคะ อาบน้ำเตรียมที่จะเข้าบ้านนะคะ ทาโร่ งวงก็ดึงหญ้านะคะ <laughs> เย็นๆสดชื่นเลยนะคะ ก่อนจะกินหญ้าก็คือต้องฟาดฟาดไปมา แล้วก็เอามาใส่ปากตัวเองนะคะ โลบอกว่าสบายเลยนะคะ <laughs> สมกับฉายาที่เป็นคุณชายมากๆเลยนะคะทาโร่ ท่านชายนะคะ มีคนอาบน้ำให้ฉีดน้ำให้นะคะ โลก็แบบว่ายืนกินหญ้าสบายเลยนะคะ วันนี้ไปอยู่นอกบ้านทั้งวันเลยนะคะ ไปอยู่ข้างนอกทั้งวันเลย ไปอยู่ใกล้ๆกับสาวนะคะ มีสาวๆอยู่ตรงนู้น อยู่ใกล้กันกับสาวเลย ตกเย็นมาก็พ่อควานก็ไปเอาน้องนะคะ เพื่อที่จะกลับเข้ามานอนในบ้านนะคะ มากินอาหารอยู่ที่บ้านต่อนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะหล่อประมาณนี้เลยนะคะ <laughs> หล่อไหมครับผมหล่อไหมครับ หล่อเลยนะคะทาโร่ เตรียมที่จะเข้าบ้านแล้วนะคะ สับปะรดให้น้องได้ทานนะคะ ไปเลยครับทาโร่เข้าบ้านกัน มีเด็กกลัวช้างนะคะ <laughs> เป็นลูกควานช้างแต่ว่ากลัวช้างนะคะ น้องรีวาย เมื่อกี้ให้ขี่ช้างไม่เอาเลยนะคะ <laughs> มาถึงบ้านแล้วนะคะทาโร่ก็กินต้นสับปะรดนะคะ อยู่ที่บ้านก็จะมีอาหารรองรับนะคะ เป็นต้นสับปะรดนะคะ แล้วพ่อควานน้องก็จะออกไปตัดหญ้านะคะ ผูกโซ่ให้กับน้องนะคะ แล้วก็จะออกไปตัดหญ้ากันนะคะ ตอนนี้แปลงหญ้าทาโร่ก็เจอน้ำท่วมนะคะ ตอหญ้าก็เน่านะคะ ตัดไปแล้วมาเจอน้ำท่วมหญ้าก็เน่าหมดเลยนะคะ แล้วก็ได้ซื้อแปลงหญ้านะคะ แบ่งซื้อหญ้ากับของวัวนะคะ แบ่งซื้อสวนหญ้าของวัวนะคะ ให้น้องได้ทานนะคะ อร่อยเลยใช่ไหมครับทาโร่ ได้กินต้นสับปะรดนะคะ พ่อควานก็ผูกโซ่ไว้ให้น้องนะคะ เพื่อที่ไม่ให้น้องไปหลุดเหยียบข้าวชาวนานะคะ เหยียบไร่ข้าวของเขานะคะ ตอนนี้ทาโร่ก็กลับเข้ามาถึงบ้านแล้วนะคะ พอกลับมาถึงก็จะกินต่อเลยนะคะ กินต่อเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปน้องนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ นี่ก็เป็นกิจกรรมประจำวันของน้องเลยนะคะ ที่จะต้องออกเข้าไปอยู่ข้างนอกบ้านนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้ทุกวันนะคะ วันไหนที่เราไลฟ์สดก็จะเป็นช่วงเช้านะคะ ทาโร่จะออกไปประมาณตี 5 ถึง 6 โมงนะคะ 6 โมงเช้านะคะ แล้วก็จะกลับมาอีกทีบ่ายโมงนะคะ บ่ายโมง กลับมาเข้าบ้านอีกทีก็เป็นบ่ายโมงนะคะ แต่วันนี้ก็คือไปอยู่ทั้งวันเลยนะคะ พาน้องได้ไปอยู่กับธรรมชาตินะคะ ได้ออกเดินออกกำลังกายนะคะ พบเจอกับเพื่อนๆนะคะ ไปเจอเพื่อนๆสาวๆนะคะ ทาโร่ก็ลักษณะนิสัยที่นิ่งๆเงียบๆนะคะ พอไปเจอกับเพื่อนๆก็เงียบๆเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอาการที่จะคึกคะนองนะคะ ไม่มีอารมณ์ที่จะ ปกติก็แบบเงียบๆแบบนี้เลยนะคะ ทาโร่เป็นช้างที่นิ่งๆใจดีนะคะ หล่อไม่มากแต่หล่อนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปน้องนะคะ วันนี้แม่ควานก็ถ่ายคลิปนะคะ เป็นกิจกรรมประจำวันของน้องทาโร่เลยนะคะ ที่ต้องไปอยู่ข้างนอกนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ทาโร่ก็ทานยั่วๆเลยนะคะ